ยำขนมจีนนะคะ ยำขนมจีนค่ะ สองสายพันธุ์ด้วยน้ำปลาร้าค่ะ สายพันธุ์แรก สายพันธุ์ที่สองค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะ ไม่ใส่ชูรสนะคะ ใส่น้ำตาล 2 ช้อนค่ะ น้ำมะนาวค่ะ บีบมะนาว บีบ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 ลงไป แล้วก็คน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  แล้วก็ใส่ผักค่ะ ที่เตรียมไว้ มีหอมแดง พริก ผักชีไทย แล้วก็ผักชีใบเลื่อย หรือเรียกว่าผักชีฝรั่ง หรือหญ้าตีนกานะคะ สามอย่างเลยค่ะ ในหนึ่งเดียวนะคะ แล้วก็ผักก้านจองค่ะ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ คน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  จากนั้นก็ใส่ขนมจีนลงไปค่ะ แล้วก็เนื้อปลาทูนะคะ แล้วก็คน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 ค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องปุณนะคะ วันนี้ยำขนมจีนค่ะ กินกับแรดีชแล้วก็กินกับพริกหวานนะคะ มาค่ะ มาอร่อยกับแม่น้องปุณเลยค่ะ ยำขนมจีนใส่ปลาทูนะคะ ขอใช้มือแล้วกันเนาะ เหมาะสมกับเมนูนี้ ปลาทูใส่ทั้งชิ้นเลยนะคะ ปลาทูแมว สามตัว 20 กินกับแรดิช แม่น้องปุณชอบกินหัว อร่อย ผัก กลัวไม่อิ่มก็เลยเอาขนมจีนมาเผื่อไว้ มื้อเช้าก็เลยไม่อยากกินเผ็ดมาก แม่น้องปุณใส่ผักก้านจองด้วยนะคะ ผักก้านจองลวก กินกับหัวปลาทู เส้น เผ็ดค่ะ เข้ากัน พริกหวาน มาทั้งลูกเลย ฟิน ยุงกัด เมื่อคืนฝนตกนะคะสมุทรสาคร ใส่ผักเยอะใส่ ผักชี ผักชีตีนกา ผักชีตีนกา ผักชีตีนกาคือ ผักชีปลอม หอมป้อมหอมป้อมอ่ะ ภาษาใต้เขาที่บ้านจะเรียกผักชีตีนกา ครับ ดีที่เอามาเผื่อ เส้นขนมจีนมันใหญ่ไปหน่อยนึง โอ้ยยุงเยอะ เมื่อคืนฝนตกตอนเช้าลุงยุงเลยเยอะ เผ็ด สะใจมาก มันไม่กรอบ กรอบอร่อย เมนูนี้แม่น้องปุณใช้เวลาทำประมาณ2 นาที เดี๋ยวต้นคลิปแม่น้องปุณจะให้ดูวิธีทำนะคะ ทำแบบสไตล์แม่น้องปุณนะคะ ชอบแบบไหนกินแบบนั้นค่ะ การทำอาหารไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ แล้วแต่รสชาติของคน แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลค่ะ แต่ต้องทำให้มันสะอาด บางคนก็จะบอกว่าทำไมไม่ใส่นั่นไม่ใส่นี่ไม่ใส่อันนั้นจะอร่อยหรือไม่ใส่อันนี้จะอร่อยหรอ อร่อยของคุณกับอร่อยของเราอาจจะต่างกันก็ได้ค่ะ ช่องแม่น้องปุณ สาระมีน้อยแต่ความอร่อยมีแน่นอนค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้แม่น้องปุณขอตัวไปทำงานก่อนนะคะฝากขอบคุณสำหรับการกดติดตามการกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะ